Hang out, let's go.
แปลภาษาได้ทันใจโดยใช้กล้องมือถือ โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ในปัจจุบันมีแอปพลิเคชันที่สามารถนำมาใช้ทำการแปลภาษาจากกล้องโทรศัพท์มือถือนั้นออกมากันหลายแอป สำหรับแอปน่าสนใจที่เราจะแนะนำให้ท่านทราบกันในครั้งนี้เป็นแอปจากค่าย Google เจ้าเก่าที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว แอปแปลภาษาจากกล้องโทรศัพท์มือถือของทางค่าย Google นี้มีชื่อว่า Google Lens ซึ่งจะมีความสามารถในการแปลภาษาต่างๆได้มากมายหลายภาษา แอป Google Lens เป็นตัวช่วยสำหรับนักเดินทางได้เป็นอย่างดี เช่น ในเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ Google Lens ก็สามารถที่จะช่วยให้เราแปลภาษาได้จากป้ายต่างๆ แปลจากเมนูอาหาร โดยใช้กล้องมือถือของเราส่องไปที่ภาษาต่างๆนั้นก็สามารถที่จะทำการแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้แล้ว ในกรณีที่เราไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการแปลภาษาจากโบรชัวร์และแคตตาล็อกต่างๆที่เป็นภาษาอื่นๆได้ ทดสอบการแปลภาษาญี่ปุ่น การใช้งานแอปพลิเคชัน Google Lens เราสามารถเข้าทำการแปลภาษาได้จากการใช้แอป Google Chrome โดยให้เรากดเข้าที่สัญลักษณ์รูปกล้องที่อยู่ด้านท้ายของแถบการค้นหา แต่สำหรับการทดลองในครั้งนี้เราจะเข้าทำการแปลภาษาด้วยแอป Google ซึ่งสัญลักษณ์รูปกล้องของอันนี้จะเป็นรูปสัญลักษณ์ที่มีสีสัน ให้เรากดที่สัญลักษณ์รูปกล้อง เมื่อเข้ามาแล้วให้กดตรงแถบที่เขียนว่า แปล ให้กำหนดภาษาที่เราจะให้ทำการแปล ซึ่งก็มีภาษาให้เลือกอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาษา ในกรณีนี้เราจะเลือกที่ ตรวจหาภาษา เพื่อให้แอปทำการวิเคราะห์ภาษาให้เราด้วย ระบบตรวจพบภาษาญี่ปุ่นและทำการปรับค่าการแปลภาษาให้เราเป็นการแปลภาษาญี่ปุ่นโดยอัตโนมัติ เมื่อเราส่องกล้องไปที่ภาษาญี่ปุ่น หน้าจอก็จะทำการแปลภาษาให้เราในทันที เมื่อเราต้องการแปลภาษาในจุดใดให้เราส่องกล้องของเราไว้ที่จุดนั้นแล้วทำการกดปุ่มถ่ายภาพ กดที่แถบเลือกทั้งหมด หากเราต้องการเลือกเฉพาะบางส่วน ให้ใช้นิ้วกดค้างไว้ในบริเวณข้อความที่ต้องการ แล้วลากครอบข้อความในเฉพาะส่วนที่ต้องการ กดฟังข้อความที่เลือกไว้
อี พี สี่ ตั้งเสาหน้าบนหมุดปลายที่เหลือที่มุมทั้งสองข้างประตูหน้า ต้องใช้ลูกบอลนี้เป็นส่วนห้องด้านหน้าเมื่อคลุมปลายชีทในขั้นตอนที่หก
กดที่แปล เพื่อตรวจดูภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทยที่ได้ทำการแปลออกมาทดสอบการแปลภาษาจีนสำหรับการแปลภาษาจีนในรอบนี้เราจะเข้าที่แอป Google Chrome กันดูบ้าง โดยกดเข้าที่สัญลักษณ์รูปกล้องที่อยู่ด้านท้ายของแถบการค้นหา เมื่อเข้ามาแล้วให้กดตรงแถบที่เขียนว่า แปล เมื่อเราส่องกล้องไปที่ข้อความภาษาจีนแอปก็จะทำการตรวจหาภาษาแล้วปรับภาษาให้เราโดยอัตโนมัติเราทดลองนำกระดาษขาวมาคั่น สังเกตที่แถบด้านบนจะเปลี่ยนเป็นคำว่า ตรวจหาภาษา เมื่อนำกลับมาส่องที่ภาษาจีนแถบด้านบนจะเปลี่ยนมาเป็นคำว่า จีน โดยอัตโนมัติ เมื่อได้จุดที่ต้องการแล้วให้ทำการกดปุ่มถ่ายภาพ กดที่แถบเลือกทั้งหมด หากเราต้องการเลือกเฉพาะบางส่วนให้ใช้นิ้วกดค้างไว้ในบริเวณข้อความที่ต้องการ แล้วลากครอบข้อความในเฉพาะส่วนที่ต้องการ กดฟังข้อความที่เลือกไว้
ผลิตภัณฑ์นี้มีรูปลักษณ์ที่เล็กและประณีตซึ่งดูทันสมัยและสวยงาม ใช้แผ่นนึ่งสแตนเลสเกรดอาหารที่เป็นเอกลักษณ์และมีหม้อสองใบให้เลือก หม้อเคลือบสองชั้นที่ป้องกันการติดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเกรดอาหาร หม้อสแตนเลสหม้อปรุงอาหารดีไซน์เป็นชิ้นเดียวแยกกันไม่ได้ช่วยให้หุงข้าว ซุปร้อนและอาหารจานร้อนได้อย่างเหมาะสม พกพาสะดวก และเป็นตัวเลือกแรกสำหรับกล่องอาหารกลางวันสำหรับคนโสดและผู้ที่ชีวิตเร่งรีบ เหมาะสำหรับครอบครัวที่อบอุ่นที่มีเด็กทารก ทำความสะอาดง่าย มีฟังก์ชันป้องกันการเผาไหม้ที่แห้งและปลอดภัยกว่า
กดที่แปล เพื่อตรวจดูภาษาจีนและภาษาไทยที่เราได้ทำการแปลภาษาเอาไว้ ข้อความจากการแปลนี้ เราสามารถคัดลอกหรือแชร์ได้โดยใช้แถบที่ด้านล่างสุด ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ